เจเคมีตัวแทนคุยไหมครับหนึ่งคน เดี๋ยวรับเงินด้วย
เฮ้ยผมรับผมรับ
โอ้ หาคนคุยไม่มีคนคุยหาคนรับเงินมีคนรับ
แฝงไวเกิน
ผมรับผมครับ
จริงต้องให้แฟงนะไอ้แฟงไว้ใจได้นะ
เออ
อย่าอย่ายับ
ถ้าเจอในป่าตีแฝงก่อนงู
ตีหนูก็ขยันบักสักที
แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้า
เนี่ยแหละ
แปดเจ็ดเก้า
เรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวสรุปให้สรุปสี่ห้าเคสต่อหนึ่งนะครับสี่ห้าต่อหนึ่งเดี๋ยวส่วนต่างเดี๋ยวดีจีคุยกับสภาอีกทีนึงแล้วก็ดีจีส่งเปลี่ยนชุด ก่อนวันอังคารนี้นะ
อ่าได้
แล้วก็ถาม เจ เค ครับดีจีถ้าเขาจะใส่ชุดนี้จนถึงวันนู้น
เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยก็ได้ครับเดี๋ยวไปใส่ชุดอะไรที่มันมันจะบอกทีซีก็ได้ที่มัน ไม่ใช่สีดำ
อันนี้ตามตามความสบายใจ มีอะไรจะคุยกันไหม ทั้งสองฝั่ง
มีครับกับคนชื่อเรียวนิวอะ
ใครครับ
อันนี้ติดอะไรหรือเปล่าครับวันนี้
ใครครับ
พี่ตีพี่ตีเดือดนะ
ติดติดไอเนียวติดไอเนียวติดนะ
ติดผม
นะไอเนียวกับพี่บ๊อบ
ติดอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมถามมาเลยเห็นบัฟ
ติดใครครับ
เน้นเน้นจังเลย
พี่บอกไปดิเพื่อน
ติดติดว่าไงครับ
อย่างนั้นไม่น่ามีอะไรนะครับ
ติดติดนะมันติดนะ
คืออะไรอ่ะ
ไอเนียวติดนะเห็น
มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็อันไหนที่เกี่ยวข้องกับกฎสภาแจ้งได้ภายในชั่วโมงที่สภาหรือว่า ticket หรือว่าส่วนตัวมันก็ได้ครับส่วนอันไหนเกี่ยวกับนายกเป๊ป
ก็ถ้าในส่วนของนายกนะครับมีเวลาในการแจ้งหลักฐานทั้งสองฝั่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมแต่ถ้าหากว่าสามารถคุยกันได้ตรงนี้ว่าจะไม่แจ้งกันหลักฐานอะไรก็ตามแต่ที่ส่งมาก็จะปัดตกให้ทั้งคู่ อ่าจะแจ้งกันไหมครับอันนี้สอบถาม
เฮ้ยอันนี้มีคนแจ้งด้วยเหรอครับเนี่ย
อ่ายังไม่มีแต่ถ้ามีก็ก็มีเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงในการส่งเรื่องไงแต่อันนี้ก็คือตามแนวทางของเมืองเราเนี่ยก็คือถ้าคุยกันตรงนี้ตกลงกันได้ว่าจะไม่แจ้งกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยเราก็จะไม่รับหลักฐานทั้งสองฝ่ายเลยถ้าตกลงกันได้นะ
แจ้งนะ
อ่าฝั่งจางคารไม่มีฝั่งฝั่งดีจีมีไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
โอเคงั้นก็ถือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่แต่เออ
แต่แต่ติดกันนั้นนะคุยกันเองแต่แค่ในส่วนของนายก
อันนี้มีอะไรเพิ่มเติม
จะปัดหลักฐานให้นะครับ อันนี้คุยกันเลยที่เหลือ
คุยพี่บ๊อบเดี๋ยวมีอะไรอ่ะ
เออเออเออ
เออเขามีอะไรกับผม
เออเออเอา
มีมีอะไรไหมครับเฉย อันนี้
เอาเอาพี่จะแผ่วดีโอ้พี่ไปถามมันน่ะว่าติดอะไรไหมอ่ะมันติดเนี่ย
แค่ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าครับไม่อยากพูดเยอะแล้ว
เอาเฮ้ยเอาเนว
งอนงอนเลย
เดี๋ยวไปถ้าไม่มีแยกย้ายก็ได้
เดี๋ยวคุยเรื่อง story ต่อดีกว่าครับ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
story มันคุยได้ตอนตีหนึ่ง
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้
อันนี้ผมผมผมไม่ได้ protect ใช่ไหมเพราะพรุ่งนี้ผมมีรีต่อใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
ใช่ป่ะถ้าคนพรุ่งนี้มันก็ได้ตีอยู่เลย
แจกเหรียญต่อป่ะ
แจกแล้วพี่แจกแล้วแจกแล้ว
ไม่ไม่ทีซีเฉย
ครับ
ไปเอาเครื่องมันก็ไม่ทันแล้ว
พรุ่งนี้มีรีต่อพรุ่งนี้มีรีต่อเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
มีใครอยู่ทางกระดาษเลซ้าย
เขาบอกว่าไอ้ชดเชยเดี๋ยวเรียกให้ย้อนหลังให้ เป็นค่าชดเชย เป็นชดเชยเขาบอกว่าตีเป็นใบละแสนอะ กับค่าบัตรประกันอะ ว่างั้นอะ แต่จริงๆอยากได้บัตรแดงมากกว่าไอ้เหี้ย เอาไปคราฟเองไม่ไม่คุ้ม
สิบห้าใบเกินสิบห้าใบเลยเหรอ
ใช่เกินสิบห้า ตำรวจแม่งจับไม่ได้สักเคสเลยมั้ง
ตำรวจ
มีแต่ตอนนี้โดนตีอีก
สักประมาณกี่โมงสักสองทุ่มไหมเดี๋ยวประกาศเรียกไอ้นั่นมาให้
หรือเปล่า
ไอ้นั่นมันคือคือยังไงแล้วว่ามันสิ่งเคลียร์ขั้นไหนแล้วเพราะว่านี่ไม่ได้เป็นคนคุย
อ๋อคือคือของของของบ๊อบก่อนนะที่บ๊อบที่บ๊อบส่งวิดีโอมาเฉยใช่ไหมเมื่อวานว่ามันมีคนนึงมาแบบกดล็อกกุญแจมือเขาอะที่บ๊อบต้องคุยอะที่ค้างอยู่หนึ่งอันอะอันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ประกาศเรียกให้ทั้งทั้งทั้งบ๊อบทั้งเขา
ครับ อันนั้นคือใครอะ
มันเป็นครอบครัว
อ๋อ
ใช่แต่เดี๋ยวประกาศเรียกก็ได้
อ๋อโอเคครับโอเค
ประกาศเรียกให้บ๊อบมาแล้วก็ถ้า อะไรของเขาเสร็จแล้วแล้วมัน เจ เค เขามีฝากเรื่องไว้ตั้งแต่เมื่อวานละตั้งตั้งแต่วันนี้ตอนบ่ายๆเย็นๆละ ก็คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เลเบลนั่นแหละก่อนหน้านั่นแหละที่ก่อนหน้าที่บ๊อบจะมายื่นชิงสีอ่ะใช่เขาบอกว่ามันมีการตีที่เลเบลแล้วเขาฝากเรื่องไว้
อืม
ใช่ครับใช่
โอเคครับโอเค
แต่เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ก็ได้ดูว่าเขาจะว่าไงต่อ
ได้ครับ
แต่เฉยบอกแต่เมื่อกี้เขาจะคุยเลยเฉยบอกว่าปกติมันแค่ตีหนึ่งถ้าเรื่องคุยตอรี่ถ้าจะคุยก็ต้องตัดเป็นพรุ่งนี้แล้วก็ของ เจ เค เอ้ยของ
แล้วเขาที่บอกว่าอะไรของที่เลเบลข้างล่างอันนั้นเขามีหลักฐานอะไรไหม
ของที่เลเบลข้างล่าง
อะไรที่ที่บอกเมื่อกี้นี้
ที่เฉยบอกใช่ไหมมีครับเขาส่งเป็นในนี่มาเลยวิดีโอใช่ที่ที่ไปตีกัน ในคลิปเขาเปิดก่อนแหละแต่พอดีๆมีการสวนมันก็เลยต้องตัดว่าเออมันมีการต่างฝ่ายต่างประเทศ
โอเคครับโอเค
ได้โอเคแล้วก็ของบ๊อบกี่เคสนะพี่ในเมื่อกี้
สี่สิบห้าตอนนั้น
สี่สิบห้าตอนหนึ่ง
ไอ้ใครไปสวนเลเบลล่างอะเมื่อวาน ทีซีเขาบอกว่ามีสวนเนี่ยมันจะเล่นกับเราต่อนะ
ใครไปสวนนะ
เกินไปสิบห้าเคส
ขอดูขอดูส่งหลักฐานให้ดูหน่อย
ถ้ามันมันจะเล่นต่อก็เล่นได้ครับบ๊อบพวกเนี้ยไม่ติดอยู่ละเล่นไปครับ
ไม่แต่เราเราเล่นอีกคู่หนึ่ง
ล้านห้านะที่เกิน
ไปตรงนะพี่ทำมันเล่นต่อ
ต้มอันนี้ต้มมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
บอกให้มันอัพแพดบ้างนะเล่นเฮียอะไรไฟตรงอ่ะ แต่เล่นก็ต้องเสียเวลาหน่อยดิ
ก็คืออันนั้นครอบครัวเดี๋ยวเรียกมาพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอเคครับ
ไม่มีโทรศัพท์
แล้วก็แก๊งนั้นคืออันนี้คือสามารถเล่นได้ใช่ไหมไอ้แก๊งอีกแก๊งหนึ่งอะที่จะคุยเซบอยอะไรบอยอะ
ชายบอยชายบอยไม่แล้วอย่างเงี้ยพี่เฉย
ชายบอยคือใครวะ
ผมเสียสีใช่ไหม สีเทา
ใช่ครับเสียเสียเสีย
ผมเสียสีแล้วผมถ้าพรุ่งนี้ผมเล่นผมต้องใส่อันนี้หรือใส่อันนี้
ไม่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเราเป็นฮูดขาวก็ได้
อ่ะได้ ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราเปลี่ยนเป็นฮูดขาวเลยนะ
เปลี่ยนเป็นฮูด
เป็นฮูดอะฮูดธรรมดาฮูดแบบ
เปลี่ยนตอนนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ลบแล้วก็ลบไอ้นี่แล้วเดี๋ยวลงสูตรอ่ะลงสูตรอ่ะใครมีไฟล์อ่ะ ไฟล์ชุดสีขาว
มีไฟสีขาวไหม
เออ
มีอยู่
อะไรเงี้ย
มีอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฮูดขาวๆโล่งๆไปเล่นกิจกรรมนะ
ลงจะได้จะได้ลงไปเลย
นะเฉย
ได้ได้สีขาวได้บอกส่งไว้ส่งรูปให้ก็ได้เดี๋ยวเช็คหลักฐานให้ก่อนเดี๋ยวเช็คส่งให้ในข้อความก็ได้
โอเคส่งในดิสอะ
ได้ครับได้
โอเคครับ อยากรู้เฉยๆว่าใครก่อเรื่องแค่นั้น เอ้ยยอมรับมาดิใครเป็นคนแทงสวนวะ เรเบลล่างนี่ ฮัลโหลจะยอมรับไหม
เลเวลล่างมีอยู่สามคนผมว่าไม่น่ามีใครแทงสวนนะครับ
อ้าวแต่
มีหลักฐานเหรอครับ
ใช่เขามีหลักฐาน
สภาสภาเขามีหลักฐานสภาเป็นคนบอกอะ ตรงอะไร
ถ้าถ้าเขามีหลักฐานก็เล่นไปเลยบ๊อบก็นัดวันเขาไปเลยครับถ้างั้นนะ
อืม
ต้องคุยพรุ่งนี้มั้งแต่เราเล่นกับซีบอยก่อนอะไม่
ได้ครับได้
ชายบอยพรุ่งนี้ชายบอยเล่นอุ้มปะพรุ่งนี้ พี่แล้วเรามีเกาะมีฮูดไปในสีขาว จะไปทำก่อนแล้วค่อยลงทีเดียว ไปใส่ฮูดนะไปใส่ฮูดสีขาวนะตัวฮูดตัวเกมนะที่ไม่ที่ไม่ใช่ฮูดแฟมยูนะ ได้คืนมาแล้วนะพี่ล้านห้าค่าบัตรประกันที่มันเกิน
ไอเนวนี่ผมไม่คุยกับมันแล้วนะกับแก๊งผมก็ไม่คุยนะ ผมพูดเลยนะ พูดตรงนี้เลยผมไม่เอาแม่งแล้ว ผมใจดีอะแม่งจัดอะแล้วแม่งมาบัฟผมแบบคนเน้นๆอะ คนอื่นบัฟไม่เท่าไหร่นะ
ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้แหกคุกให้เราเลยนี่หว่า เดี๋ยวไปเสียตังค์ให้เขา
ฮูดห้าสามหนึ่งนะห้าสามหนึ่งนะ
สามหนึ่งสี่ศูนย์
ไม่พูดแม่งปล่อยแม่งอะน้องกูงอนก็ปล่อยไปเถอะแต่ก็ บัฟกูแบบ โคตรแบบเหมือนมีอะไรติดใจ
ฮูดห้าสามหนึ่งนะ
ไม่มันบัฟถ้าบัฟปกติไม่เท่าไหร่เว้ยบัฟพูดปกติไม่เท่าไหร่เว้ยแต่บัฟดูแบบเน้นๆดูแบบ เหมือนเกลียดกูอะ
นี่มากันไวหน่อยก็ได้
เฮ้ยลืมปิดเซิร์ฟอะ ก็ต่างคนต่างอยู่
แล้วไอ้
ผมไม่มีมันผมก็อยู่ได้
เราเล่นอุ้มใช่ไหมพี่
ไว้เชื่อกูยังรถอะ
ตอนแรกก็พอได้อยู่นะพี่ขับไปขับมาน่าจะพอได้แล้วอะคันนั้นอะ
พี่เจฟ
ที่ชนกลัวอะไรแม่งปิวแม่งยกหน้าเลย
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
ห้าสามหนึ่งพี่
ถุงห่อไม่ต้องคืนนะถุงห่อไว้ใช้พรุ่งนี้ต่อเลยนะฮัลโหล กระสุนให้
อ้าวกูเพิ่งพารถมาไม่อยู่ดีรถหายมาจอดหน้าร้านอ่ะ พี่ว่าไปส่งพาวหน่อยโรงพยาบาล
เออมันด่าผมว่าขี้ข้าอะไร ดูไปไปไหนนะ
ไปตรงพาวพี่
โอเค เออมันด่าไอ้บ๊อบขี้ข้า ดูเน้นๆนะ